บอลยาวๆครับขึ้นตรงนี้ขึ้นซ้าย เปิดมาถึงคาเนโกะด้วยครับคาเนโกะ พยายามที่จะโยก จี้เข้าหาเลยครับจี้เข้าหาทางด้านของโอดะยังไปได้ต่อบอลวิ่งบนเส้นตรงนี้คืนกลับมาแล้วอาราโนะซัด 1-0 โอ้โหสุดสวยเลยครับบอลพุ่งเสียบเสาเข้าไปครับ
โอ้ขึ้นนำเร็วเลยครับตั้งแต่ 5 นาทีแรกครับคอนซาโดเล่ซัปโปโรครับ ก็ต้องชมตั้งแต่ทาคุโร่คาเนโกะแล้วนะครับลากบอลไปถึงสุดเส้นแล้วก็เปิดยัดเข้ามาเนี่ยบอลก็เลยไปถึงทาคุมะอาราโนะได้ ตั้งป้อมซัดลูกนี้ส่งบอลเรียเสียบเสาเข้าไปเลยครับ นี่ครับจังหวะลากตะลุยของคาเนโกะเลยครับ นี่ครับลากผ่านโอดะนี่ครับ แล้วจังหวะจ่ายเนี่ยไปติดทางทัศกินาระนี่ครับ นี่บอลยังไม่ออกครับ เนี่ยไปติดนาระแล้วก็ฉลับมาเข้าทางอาราโนะนี่ครับ โอ้ได้ยิงถือว่า เน้นๆเหมือนกันครับจังหวะนี้ครับ หมดสิทธิ์เซฟเลยครับมูราคามิครับ
โอ้เฉียบคมแล้วก็เฉียบขาดจริงๆครับลูกยิงของทาคุมะอาราโนะครับ
มันทุกนัด สดทุกคู่ ดูฟรีทั้งฤดูกาลติดตามชมการถ่ายทอดสดเจลีกได้ทาง YouTube Siamsport